ใช้กุ้งใช่ไหม
วันนี้ ใช่ครับใช้กุ้งครับ
คือตกปลาทรายนั่นแถวหาดทรายนั้น
ฝั่งนู้นครับ
เออปลาทรายอย่างมันนะครับตรงนั้นปลาทรายตัวใหญ่ๆอะ
อืม
นั่นนะตรงหาดทรายเห็นไหมตรงที่ว่าทางไปข้ามขึ้นไปบนวัดปุ๊บแล้วก็เลียบกำแพงวัดมาเรื่อย
อืม
นั่นแหละเป็นตกแถวหัวเคลื่อนนะมัน
นั่นนะครับ
มีสันเคลื่อน
ตรงนั้นตรงที่ว่าชายหาดนั่นแหละ
มันมีสันเคลื่อนยืนออกมา
อ๋อเคยเดินไปเที่ยวอยู่ครับตรงนั้นรอบกว่า
อ่า นี่ก็เป็ดไปตีบนสันเคลื่อนนั่นแหละ
อืม
นี่เกิดได้ป่ามาป่าจดผมจดพวกจดผมเยอะๆกัน
แถวนั้นน่ะหินมันน้อยหน่อย ตรงชายหาดอ่ะ
แถวเอานางมีตัวเล็กๆใช้นิ้วสองนิ้ว นี่ก่อนวันนี้เรามาตกปลา
ป่ามาป่าดุก เยอะเหมือนนะ
เออ
เออป่าดุกป่าดุกตัวแถวๆผมไม่ตีแต่ว่า
ตรงนี้เขาเรียกอะไรนะครับ
นะ
ตรงนี้เขาเรียกอะไรนะครับ
ตรงนี้แหลมทวด
ตอนนี้เรามาตกปลาที่แหลมทวดนะทุกคนนะ ไม่รู้ว่ามาตกปลาทะเลไม่รู้จะได้ไหมนะ ก็ คนก็มาตกเยอะอยู่นะวันนี้นะ ไม่รู้ว่ามีผลงานไหมในวันนี้ ใส่ที่คอนะ โอ้ย มาดูกันจะต่อหรือเปล่า มีคนตีเหยื่อปลอมอยู่ด้วยด้านข้าง วีแบส
ว่าหมูมูที่ได้ยัง ว่าหมูไหม ว่าหมูน้ำอย่างเขียวไหมเนาะ ว่าหมูนู่นน้ำอย่างเขียวไหม
เห็นรอบก่อน
ครับแต่ว่าไม่
เขาหว่านเหได้สากสองตัวงั้น
ที่เมื่อไหร่
มา สัก ไม่แน่ใจครับรอบก่อนมาแล้ว
อืม
เขาหว่านหนึ่งนั้นได้
ตัวใหญ่ไหม
ก็
ตัว
ได้ครับตัวแขนได้สองตัววันนั้นเห็นเขาหว่านนะ
นั่นไง น้องแต่ตัวไม่ใหญ่ตัวสัก เล็กกว่า เล็กกว่าข้อมือนี่ไอ้แต่ใจกุ้งตายตกเหมือนปลาสากกิน ปลาสาก
ผิดคิว
อืม
แถวบ้านนี้ไม่สนใจเลยกุ้งตาย
เท้า
จะต่อหรือเปล่า น้ำก็ค่อนข้างแรงนะ
ปลาไปกิน
ต้องมานั่งแถวนู้นนะ บัวแหลมนู้นเอ็นยังที่หินสีดำมันอ่ะ เดินไปเล่นรอบก่อน มันเขาไม่มีแต่ว่า ไปหันกุ้งตั้งมาก่อนนะทุกคนนะ
ลงนี้หลังเลย ลงนี้หลังเลย
อย่าเลย
เออ
ไม่มีสลิงไงกลัวขาด ไม่ได้เอาสลิงมาแต่มีชุดตก ปลาสากอยู่เอามาแต่ไม่มีสลิง
สวย
ไม่มีสลิงตีกับปอมอ่ะเกี่ยวกันนะ เกี่ยวที่ป๊อกเดียวพอ <laughs> เงียบหรือเปล่าอันนี้น้ำลงแล้วครับ
ลงน้ำนะครับ
มาแบบไม่ได้ดูน้ำเลยนะทุกคนนะ เงียบนะทุกคนนะ เงียบมาหมดนะเราก็ไม่รู้เหมือนกัน น่าตกไว้ตีปอม น่าตี ขายมาแล้วอย่าปอม <laughs> ปลาสัก โดนตัวหรือเปล่า
แล้วแต่ละคันไม่เหมือนกันนะแต่ว่า
หืม
ในแต่ละคัน ปกติแต่ละคันไม่เหมือนกันนะ
คันไหนครับคันไหน
ฮะ
คันไหนคันไหน
กับคันพวกนี้กับคันที่เคยเหวี่ยงของเพื่อน
ไม่เหมือนเลยไอ้นู้นคันหน้าดินกับคันตีกับออมมันคนละแบบกัน
เออยิ่งมีแบบ
อันนี้
ลูกปลายตกน้ำหนักแล้วด้วย
<laughs> อันนี้มันคันตีกับออมอะ
เออ เลยไม่กล้าเหวี่ยงวะ
<laughs> เวียงไปเลยเวียงตะแคงข้าง
อืม
ระวังรถข้างหลังนะ <laughs> เกี่ยวรถเขาเดี๋ยว
ปัญหาอะไรเด็ก
<laughs> ใจเย็น สายพันหัวไก่ สายพันหัวไก่อะ ต่อคันนี้ต่อคันนี้ต่อคันนี้ ต่อหรือเปล่าทุกคน ผมก็ดูไม่ถูกนะ <laughs> ไม่เคยตกแบบวางแบบนี้นะ วันนี้ก็จะใส่กระดิ่ง แต่ว่าถ้าบิดงวยๆคือน้ำพายเฉยนอกจากตื้อตึ๊กตื้อตึ๊ก
ดีนะเหวี่ยงไม่แรงสายมันเริ่มบด
กุ้งขาดแล้ว เกี่ยวไหมอย่าไปซีเรียส
วันละนิด
ตอนนี้กุ้งน่าจะหมดแล้วนะเพราะว่าปลาตอดดีเหลือเกิน เราต้องรีบกอนะโอ้โหไม่รู้ติดอะไรมาแล้วเนี่ย <laughs> สาลายหรือเปล่า มาทั้งยวงอ่ะ น่าจะสาหร่ายนะ อะไรอ่ะเอ้าปลา <laughs> มาตอนไหน ไอ้เก๋า <laughs> ปลาเก๋าน้อยทุกคน
มาแล้วนะครับหนึ่ง
<laughs> มาแล้วหนึ่งแต้ม ปล่อยไซส์นี้นะมันตัวใหญ่เกิน อุ้ยมันกินอะไรด้วยในปาก <laughs> เราปล่อยนะไซส์นี้นะ เพราะมันใหญ่เกินไปเราจะไม่กิน ที่แถวบ้านเก่านี่ไซส์ <laughs> เล็กกว่านี้อีก <laughs> บวมไปเลยนะเชื่อ มันอยู่สูงผมไม่อยากลง ไอ้เก่าหนึ่งแต้ม แกงกระเป๋าตีใครได้ก่อน
อะ
แกงกระเป๋าใครได้ก่อน
ยอมแพ้ครับ ไม่ค่อยได้ตก
<laughs> เขาไม่ว่าบิดนะเราบ้านะคุณนะ
อืม
มีเก่าด้วยเพิ่งรู้เนี่ยทีนี้ แต่โดนเก่าถ้าโดนเก่าใหญ่นี่น่าจะขาดแล้วทุกคน <laughs> ไม่มุดไม่อะไรเลยนะ โกออกมาว่าหนักอะไรวะ ไปทุกคนเราจะขอเวียงคันนี้ไว้ที่เดิมนะ นี่บริเวณนั้นนะเมื่อกี้นะที่เราได้เก่านะ นี่ก็ได้แล้วตัวนะตีตกเก่านะทุกคนนะ <laughs> ใส่นี่ปล่อย
ปล่อยครับ ปล่อยอย่างเดียว
ใจดีทั้งนั้นเลยนะ
<laughs> ไม่มีแบบไซโลมั้งเลย
ไม่3-4 โลยังมีเลย
มีอะครับน่าจะขาด <laughs> ถ้าโดนใหญ่แล้วนะโอ้ติดหินนะครับ ไม่ติดไม่ติด เฮ้ยตีตกเก่าวะตีมาแล้ววะ
เรื่อง
เอาเรื่อง <laughs> เนี่ยแถวนู้นไม่มีเก่าเลยนะอยากตกเก่ามากเลย
โอ้โห
ระวังนะสวัสดีนะ
อืม คุมในปากนี้นะ
ถ้าแถวบ้านไซนั้นเก็บนะเก่าไซเนี้ยเก็บ เดี๋ยวที่นี่ต้องปล่อย <laughs> แถวบ้านมันหายากหน่อย เฮ้ยหนุกว่ะตกแบบนี้ถ้าโดนในเก่านี่
อืม
ได้ไหมเปิดได้ไหม
เดี๋ยว
เปิดได้ไหม เปิดเลย ไปรับ สองสาวนู่นก่อนนะ ขอปลดนะบนจากนี่
ลงไว้ตรงนี้
เอาผ้ามาผืนด้วยนะ
อ่ะ
ผ้าไปเช็ดมือ <laughs> ได้ก่อสองตัวแล้วทุกคน แต่ไฟกินไม่ได้ <laughs> มันต้องมีตัวใหญ่มั้งไงผมว่า ขอเกี่ยวกุ้งคันนี้กันนะ แต่ถ้ามันมีไซโลทุกคนแจ่มเลยผมว่า โอ้ย โอ้ยอ๋อตกใจปกติอุ้ยอุ้ย อุ้ยดึงแรงว่ะดึงแรงว่ะ อุ้ยต่อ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 ดึงมาเลยว่ะ น่าจะมีไซส์ทุกคนนะ ตัวอะไรวะ ปลาแล้วดึงแรงยังวะ เงียบไปแล้วนะดึงแรงมากเลย ยังอยู่ ยังต่ออยู่นะปลาอะไรวะ
ปลาเก๋าเปล่า
ใช่ <laughs> ดึงไปแรงมากเลยเมื่อกี้ เข้า
ปลาเก๋าเยอะ
เรียบร้อยหลุด
เดี๋ยว บ่าววันก็ได้ปลามาไปไล่ตัว
<laughs> ดึงไปโหคันคู่เลยเมื่อกี้ เสียดาย เดี๋ยวว่าง่ายๆตีก็ถือ
เป็นไร เต็มคาราเบลใจเย็นจริงมา
โอ้ลูด
ตั้งค่ายเลย
นั่นเลยต้องถ่าย
โอ้ยอยู่ ตัวเล็ก <laughs> อยู่ในตัวเล็ก ปลาเลยโอ้ตัวเล็กตัวเล็กปลาทรายปลาทรายปลาทราย
โอ้ย รวมม้วนถูกเทมากเลยนะ
ทำไม
ตอนนี้
เฮ้ยไม่เคยเห็นว่ะปลาอะไรวะ ปลาอะไรวะ
กินได้มา
ไม่รู้อ่ะ เราจะ
ปลาสวยงามปะ
ไม่รู้เราจะปล่อยนะไม่รู้ปลาอะไรโอ้น่าจะเหยียบเนี่ย เนี่ยน่าจะเหยียบขี้หมาแล้วเนี่ย
ที่ว่าคนเลือกเทมดีมากเลยลูกตรงนู้นดีเลย
ไม่เมื่อกี้เขาตีเหยียบปลอมอยู่ เมื่อกี้ว่างตรงนี้ที่เดียวไง ไม่รู้ปลาอุ้ยไม่รู้ปลาอะไรนะทุกคนนะเราไม่รู้จักนะเนี่ย
เอสเอสเห็นไปข้างบน
เห็นปะเห็นนะปลาอะไรวะ
ตอนผมได้ไหมได้ หนึ่ง
กินไหม เราจะปล่อยนะ
หนึ่ง
เออมันไม่ได้กินอ่ะมันกินติดขอบปากมา เรียบร้อยตีดิน
สอง
<laughs> อุ้ย ยังเงี้ยงแทง
มาดูก่อน
เจ็บทุกคนอันตรายนะ ดึงขาดเลยอุ้ยมีฟันด้วยเธอ ฟันเหมือนหมาป่าเลย เราจะบวนเข้าไปนะ
เฮ้ยเดี๋ยวผูข้างนี่สวย
ดีโดนหินจริงหัวแตกดึงเลย
หนึ่ง
เออ
หนึ่ง
ไอ้ตะกัวอยู่ก็พอนี่ทำยังไงก็ได้ตะกัวอยู่
หนึ่งสอง ไม่ได้เลยอ่ะ
โอ้ย
เออจริง
เราชักจะขาดบ่อยไปแล้ว
ไอ้หูแล้วเส้นเพื่อนนี่วะ
มันอยู่ที่คนมันอยู่ที่คนถ่าย ถ้าคนถ่ายสวยรูปมันก็จะออกมาสวยอะไรประมาณนี้
รู้เลย
ไม่รู้ปลาอะไรนะนี่เรายังไม่ได้ปลากลับไปทอดสักตัวเลยนะ อยู่ไหม
หนึ่งสองสาม
อยู่ ครบ
ทำไงเดียว
อุ้ย
หนึ่งสอง
แม่ของช่าง
เอา
มันติดขอบปากมานะ มันเป็นปลาที่มีพิษหรือเปล่า เงี้ยงมันแทงเจ็บมากเลยนะ อันตราย
จะดองส่งวันไหนจะลองดอง
ไปไกลๆมันติด
เอ้ยไม่ต้องไปไกลมาก ได้แล้ว ไม่ต้องไปไกลมาก
นักทำไม
หนีจากคลองเฟินยังมาเจอที่นี่อีก <laughs> วัยรุ่นสุราษฎร์ทุกคน
เฮ้ยเห็นไหม
เฮ้ยต่อ
มันเบาเลย
หินเยอะนะเธอระวังนะอย่ากอสายเล่นๆนะ
พี่ส่งดีอ่ะ
อุ๊ยอุ๊ยมาว่ะเข้ามาเลยว่ะใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเลย
ครับไปละครับ
ปลาอะไรอะ
ได้แล้วครับ
มาแรกว่ะมาแรกว่ะ
น็อกนะ
เธอระวังระวังใจเย็นใจเย็นช้าๆลงไปเอาปลาข้างล่างก็ได้ไหม อุ้ยตัวใหญ่ว่ะเฮ้ย อะไร
ปลาที่เธอได้ปะ
กอดีๆนะเธอหลุดบอกแล้วไปเอาข้างล่าง เร็วเร็วเร็ว เนี่ยเขาปล่อยปลาทุกคนนะตัวใหญ่ไม่เอาตัวเล็กเอา <laughs> ลงไปเอาเลย บอกว่าไปเอาปลา ลงน้ำมายัง จะลงน้ำไปแล้วปล่อยมันไปเลย นั่นในร่องหินนั่นแหละที่เธอนั่นแหละระหว่างที่เธอยืนอ่ะ
ข้างไฟเดี๋ยว
ข้างไฟเหรอ
ไปแล้ว
ยัง ได้ไหม ตัวใหญ่ไหม ได้อยู่อะ <laughs> ไปทอด แล้วถุงใส่ปลาอะไรให้เอามาด้วย อุ้ย ขาดเด้อ
ทันเหรอ
พันเหรอไม่พัน พันเหรอ ข้างไฟนะทุกคนนะ แล้วจะใส่ปลาไหนเนี่ยไอ้บอกให้ถุงใส่ปลากับถุงมือมาด้วย
แต่ถึงก็แบบมาเลยไม่ได้แบบ
อุ้ยเธอตอด
ไม่ไม่พุ่งตัวเป็นเอามาดูนะ
ไปหยิบเลยยาวไปหยิบถุงมาเลย
ที่ไหน ไปสองคนไหม
นี่ถุงใส่กุ้งใส่ถุงกุ้งก็ได้ เฮ้ยตอดอุ้ย
อากาศหนาว
ยังต่ออยู่นะปลาเลยวะ ต่อไม่แรงนะทุกคนต่อเบาเบา เราจะวัดสวนนะ ว่าเขาได้แล้วข้างไฟตัวนึง
เขาเพิ่งมาใหม่เลยอะมะ
เราได้เก่าแล้วแต่ว่า ไม่อยู่ไหมนะ
ไม่รู้จะมา
ก็ปล่อยนะ
ไม่มันตัวเท่านี้เลยไม่
ข้างไฟมันใหญ่วะมันใหญ่ได้เป็นโลนะ แต่ว่าชายฝั่งเราไม่แน่ใจนะ โอ้ไม่อยู่นะหลุด เฮ้ยต่ออีกแล้วว่ะ เนี่ยต่ออยู่ ตัวเล็กแค่ไหนวะตาเบ็ดเราก็ใส่ตาเบ็ดเล็กกันทุกคนนะ
เดี๋ยว นั้นรู้ยัง
ไปแล้วทำไมแย้งปกติว่ามันเลยเนาะ
<laughs> น่าจะเป็นอะไรวะข้างไฟ เธอไม้มา เดี๋ยวหลบไม้นะคนนะ อยู่เปล่า อยู่ไหมอยู่อ่ะอยู่ โอ้สู้สู้นะ โอ้ตัว โอ้ตัว โอ้ย ปลานี่เธอที่ทอดลอยๆ
โอ้ย
ฮะ
อะไรร้องกันเลย
ใช่ ใช่ไม่ใช่
ต่อได้ได้ได้
ดีดีเจ้า เนี่ยก่อนตอนที่สอง นี่
มันโตแล้วมันก็ไปหน้าตีตายตีตาย
ตอนที่สอง ปลาอะไรวะกระพงแดงเธอ
ไม่วางอยู่แล้วนะ
<laughs> แดงเขี้ยวแดงเขี้ยว
ไปไหนอะพี่ตี
โอ้ย นัก
อย่ากอกับตีกอกับมันตี เฮ้ยกระพงแดงว่ะทุกคนแดง
แล้วทำไมคนอื่นเข้าไปแบบตรงๆได้
มันต้องฝึกของเนี้ยไม่ฝึกตีไม่ได้กระพงแดงนะนี่โล320นะบอกไว้ก่อนนะ
นี่
เออเนี่ยถ้าใช่กระพงแดงนะพี่จะไม่แม่น น่าจะเป็นแดงเขี้ยวนะจะไม่ผิดนะ น่าเพราะหน้าตามคล้ายแดงเขี้ยวมากเลย
ทอดเลยนะ
เราขอเก็บนะก่อน
เรา
ฮะ อะไรไหม
ที่ติด
ดีด
ปลาติดปลานั่นไงปลา
ปลาผมปลาหยิบเนี่ย
ติดตรงไหนอ่ะ
นั่นน่ะเห็นยัง
ลงไปเอาในน้ำเลยจ้ะ
อะไรไอ้นั่นตัวไม่กี่บาท ไอ้อะไรนะ
รอบนี้มีถึงขาดได้
ไม่เห็นเดี๋ยวติดตรงนั้น
หืม
ว่ารอบนี้มีถึงขาดได้
ใช่
ติดที่น้ำมั้ง
เออ ติดนั่นแหละจ้ะ
ดึงมาเลย
ขาดยัง
ไม่ขาดวุบ
ไม่ได้เลย
มันสาย PE ไงคันนั้นนะมันก็เลยไม่ขาด
โอ้ยชีวิต
อะไร
พี่ตีโทรศัพท์อยู่ไหน
เราจะหั่นทั้งเปลือกนะแล้วก็ปอกเปลือกทีหลัง มือขาวกุ้งมากเลยนี้ไม่ยอมเอาผ้ามา
อะไรกันนะ
นะ กับบีบเอาเอง
ปกติพ่อเลิกงานเท่าไหร่ พ่อถึงเขาดูแล้ว
นี่ทุกคนเดี๋ยวช่องคุณเดินไปปิดดิดูดิมาสุราษฎร์ไทยเดียว นี่ ปลามาของแพง ดู โอ้สวยนะ